การเพิ่มสูตรคำนวณอย่างง่าย Expression ในหน้าต่าง Price Page นอกเหนือจากการคำนวณอย่างง่ายบนกราฟแล้ว ท่านยังสามารถเพิ่มการคำนวณในหน้าต่าง Price Page เพื่อดูผลลัพธ์ในรูปของตัวเลขได้เช่นกัน เช่น ท่านต้องการหาผลลัพธ์ของราคาหุ้น Advance หารด้วย Set ห้าสิบ ให้ท่านคลิกเมาส์ขวา และเลือก Insert Expression จากนั้นไปที่คอลัมน์ E X P R แล้วพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ ดับเบิลคลิกที่ Other Symbols ดับเบิลคลิกเลือก Advance ดับเบิลคลิกเลือก P Close จะปรากฏหน้าต่าง Expression ดับเบิลคลิกเลือกเครื่องหมายหาร slash และดับเบิลคลิกที่ Other Symbols ดับเบิลคลิกเลือก Set ห้าสิบ ดับเบิลคลิกเลือก P Close แล้วกดปุ่ม Enter